สวัสดีครับวันนี้มีข่าวมาอัปเดตนะครับเป็นข่าวที่อาจจะอัปเดตช้าประมาณนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นข่าวของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับที่ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมศึกมวยหมัดเปล่านะครับ BKFC นั่นเอง BKFC นั่นก็คือย่อมาจากคำว่า Bare Knuckle Fighting Championship นะครับมีสาขาหลักอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วก็มีสาขาที่ไทยด้วยนะครับซึ่ง CEO ที่ไทยนะครับก็คือคุณนิกแชปแมนนะฮะได้เซ็นสัญญากับทางบัวขาวบัญชาเมฆครับซึ่งเป็นไอคอนนะครับของมวยไทยเลยก็ว่าได้นะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ถ้าพูดถึงมวยไทยเนี่ยทุกคนก็ต้องนึกถึงบัวขาวอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือกติกาของเขาเนี่ยมันต่างจากมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งที่บัวขาวเคยต่อยมาโดยสิ้นเชิงนะครับซึ่งก็จะใช้หมัดอย่างเดียวนะครับหมัดรุ่นๆเลยเนี่ยแหละครับมีการพันเล็กน้อยนะครับไม่ใส่นวมนะครับต่อยห้ามตบห้ามเข่าห้ามศอกห้ามเตะห้ามทุ่มห้าม takedown นะครับ ก็เป็นกติกาที่เรียกได้ว่าเป็นกติกาไม่ถนัดของบัวขาวนะครับ ถ้าถามผมว่าบัวขาวจะ เป็นยังไงในศึกนี้นะครับก็ ผมก็ ตอบไม่ได้นะครับต้องดูกันไปนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยกติกาที่ไม่ถนัดนะครับเพราะว่าบัวขาวเนี่ยโดยสไตล์ของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่มวยหมัดนะครับเป็นมวยที่เตะเก่งนะฮะ และในกติกานี้เนี่ยจะต้องพึ่งพาหมัดเนี่ย 100% เลยนะฮะและต้องมี footwork ที่ดีนะฮะและก็ด้วยอายุของบัวขาวเนี่ยที่ตอนนี้อายุประมาณ40 ปีแล้วซึ่งถือว่าเป็นนักมวยที่อายุเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะมี แฟนมวยอยู่2ฝั่งนะครับ ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการร่วมศึกครั้งนี้ของบัวขาวนะครับคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะเป็น ประมาณเหมือนพวกแฟนมวยหัวโบราณนะครับจะไปต่อยทำไมนู่นนี่นั่นบลาบลานะครับส่วนคนที่เห็นด้วยก็จะเป็นพวกหัวสมัยใหม่นะครับประมาณว่า น่าสนใจนะครับไปพิสูจน์ตัวเองหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตนะครับเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเปิดโลกกว้างนะครับเพราะว่า BKFC เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่นะครับในประเทศไทยเนี่ยเป็นการต่อยมวยหมัดเปล่าเนี่ยซึ่งมันก็ดูแบบดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวนะฮะมันดูแล้วมันก็ตื่นเต้นกติกาก็เข้าใจได้ง่ายนะครับซึ่งผมมีความมั่นใจนะครับว่าองค์กรนี้ในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนะครับทางตลาดของฝั่งอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะบูมมากพอสมควรตอนนี้ในไทยเนี่ยเขากำลังค่อยๆโปรโมทอยู่นะครับค่อยๆขยายฐานคนดูผู้ชมนะครับ และไฟแรกของบัวขาวเนี่ยก็จะมีขึ้นที่กรุงเทพเลยนะครับในเดือนกันยายนนี้ผมไม่แน่ใจวันนะครับก็จากตอนนี้นะครับก็ห่างไปประมาณไม่ถึง2เดือนเท่านั้นนะครับจะต่อยที่ไทยก่อนนะครับซึ่งคู่ชกคู่ต่อสู้ของบัวขาวเป็นใครเนี่ยอันนี้เรายังไม่ทราบนะครับรอทาง BKFC ประกาศนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการไปต่อยที่อเมริกานะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการจับคู่ชกเนี่ยก็ต้องอิงจากผลครั้งแรกที่ประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นมารอเชียร์ให้กำลังใจบัวขาวกันนะครับแล้วก็มีทางแชมป์ของ BKFC น่าจะเป็นทางอเมริกานะครับก็มีเปรยๆว่าอยากเจอบัวขาวด้วยแล้วก็ทางคนดังที่หลายคนรู้จักนะครับเดฟเลดุกมวยพม่านะฮะ ก็ลั่นว่าอยากจะเจอกับบัวขาวในกติกา BKFC เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับว่า2คนนี้เนี่ยก็อยากจะใช้บัวขาวเนี่ยเป็นบันไดในการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับเรียกง่ายๆว่าโหนกระแสนะครับเพราะว่าบัวขาวเนี่ยรู้ๆอยู่นะครับว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ดังมากนะครับใครต่อยด้วยเนี่ยก็จะทำให้คนนั้นเนี่ยมีชื่อเสียงตามด้วยแล้วก็ค่าตัวเนี่ยก็ต้องมากมายทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะต่อยกับบัวขาวนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าบัวขาวเนี่ยจะอายุ 40 ปีเนี่ยแต่ด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยผมว่าบัวขาวเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับประมาทไม่ได้นะครับยังไงนะครับเราก็มาร่วมกันช่วยกันเชียร์บัวขาวนะครับในศึกที่จะถึงครั้งต่อไปนะแล้วผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆให้ฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ